ขุมทรัพย์ เดอะทอย นอนเฉยๆ เงินเข้าวันละ 7 หลัก เดอะทอย หรือทอย ธันวา บุญสูงเนิน ศิลปินโปรดิวเซอร์และนักร้องหนุ่มสไตล์โดดเด่นเฉพาะตัว จากสังกัดค่ายเพลง What the Duck ที่ฝากผลงานเพลงฮิตติดชาร์ตไว้มากมาย และล่าสุดได้ออกซิงเกิลใหม่ แนวเพลงใหม่ ด้วยซาวด์สุดร็อกอย่างเพลง งูงู ที่มาสร้างความเดือด เพื่อเปรียบเปรยคำพูดของคนที่ยิ่งกว่าพิษของงู โดยก่อนจะออกซิงเกิลใหม่ แกะกล่องแบบนี้ ช่วงหนึ่งเดอะทอยได้หยุดทำเพลงไป ซึ่งล่าสุดได้ออกมาเผยถึงเรื่องราวในช่วงระหว่างนั้นว่า หยุดทำเพลงไปลงทุน เรื่องการลงทุนนั้นเดอะทอยกล่าวว่า เราตกตะกอนมาก่อน เรามีวิธีคิดที่มีแผนการมากขึ้น แบบไหนก็ได้ที่เป็น ตอนนี้เป็นเจ้าของค่ายเพลง Wolf Music และมีเพลงลาก่อนที่กำลังมา รวมถึงลงทุนเรื่องรถ เรื่องการเทรด แต่ไม่ใช่ Forex แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ ถามว่าสาเหตุที่จะลงทุน มันเสี่ยงน้อย ถ้าเราแม่นขึ้น ถ้าเราเก่งขึ้น การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าเราแม่นยำขึ้นจะเสี่ยงน้อยลง ผมเน้นแบบว่า ตลาดที่เราจะเล่นคืออะไร ต้องศึกษาก่อนถึงจะเริ่มลงทุน ทั้งนี้ยังเล่าต่อว่า การลงทุนกับรถทั้งซุปเปอร์คาร์ รถแข่ง พร้อมกล่าวต่อ ตั้งแต่เด็กๆ เราชอบซื้อรถที่เราชอบมาเก็งกำไร และทำกำไรจากมัน ด้วยวิธีไหนก็ได้ ซุปเปอร์คาร์ รถแข่ง และตอนนี้มีกี่คัน 7 คัน ประมาณนั้นได้ สำหรับอาชีพนักลงทุน เดอะทอยยังเผยต่อว่า ทำเรื่อยๆครับ ที่ดิน อสังหา คอนโด บ้าน ทำหมดเลย และเริ่มได้ 2 ปีหยุดทำเพลงไป เพราะผมอยากไปลงทุนและตอบโจทย์ เพราะครอบครัวที่บ้านเป็นสายนี้อยู่แล้ว และอยากลองศึกษา และอีกหนึ่งคำตอบที่อาจจะทำให้แฟนเพลงน้ำตาซึมบ้างคือ อยากร้องเพลงให้น้อยลง อยากใช้ชีวิตน้อยขึ้น และการลงทุนย่อมมีทั้งกำไรและขาดทุน ในส่วนของเรื่องการขาดทุนเสียกับเกมอย่างเดียวเลย แต่อย่างเกมบางครั้งก็ได้กลับมา แค่เสียมากกว่า ถามว่าความรู้สึกในตอนนี้ก็คือเล่นเกมอย่างเดียวเลย มีความสุขมาก